โอ้โหย
วางวางบน
เอ้ย
วางยาวเลยวางยาวเลย
อือ ตาย อยู่อยู่ผมอยู่ผมในเอครับหน้าผมเลย
เอเอเอ
อือหือถ้าไม่ตาย
อยู่ อยู่ตรงที่เกิดเลย
ถ้าไม่ตายโอ้โห โอ้โห เกือบไปนะครับ
เย็นเกิน
ผมว่านะต้องให้เขาลองเจอกับ Barrett Thailand มากแหละเอ้ย
ไม่ธรรมดาดี
ชอบชอบชอบ
อย่างชอบเลยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาเจอกับ clan ที่เป็นผู้เล่นต่างชาตินะครับผมเฮ้ย
เล่นเอาเฮฮาแล้วเล่นจริงๆไม่ได้นะเล่นจริงๆเนี่ย
เฮ้ยเขาโหดนะครับเอาเป็นเล่นไปนะอันนี้ก็เป็นการ
เราเล่นเราลองเล่นแบบ
war แบบไม่มีกฎนะครับผมสามารถใช้ item ได้ทุกอย่างเลยนะฮะ เอาวะทุกคน คือแบบไม่รู้จะสื่อสารยังไงนะครับก็เลยแบบเล่นแบบได้ใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับทุก item ทุกอาวุธเลยนะครับผม
อืม
อุ้ย
นอนไปแล้ว
เอ้าเราโดนอุ้ย Barrett ไทยโดนเปิดไปก่อนวะ
อืม ทับทีม
<laughs> อุ้ยเขางัด Barrett มาสู้ด้วยนะครับไปเล่นไปอุ้ย เฮ้ยระวังบนดันมานะครับ
เราเล่นยาวเลยเล่นยาวเลย
โอ้โหย
วางวางบน
เอ้ย
อยู่วายบนอยู่
บนบนเราบนเรา
วายบนมันหนึ่งวายวายบนเราหนึ่ง
บนอ่ะอยู่บนอ่ะอยู่ห้องบนกันเต็มอ่ะ
วาง วางยาวเลยวางยาวเลย
อือ
วางยาววางยาวบีอ่ะ ใช่ปะ
ไปเล่นไปนะครับ Barrett ฝั่งเขาเอาเรื่องนะ
หน้ายาวหน้ายาว
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหอยู่กับผมตัวหนึ่งครับ โอ้โหยิงไม่โดน อยู่นี่ตัวหนึ่งอะระระวังนะ
อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้หนูจะนี่ มันเติมเลือดว่ะ
เฮ้ยระวังไปยาวแล้วมั้งไม่รู้นะระวัง ตาย
สวยอยู่อยู่ช่องลับช่องลับยาว มันออกมาแล้วมันออกแล้วพี่
ไว้ไว้เวลาใกล้ได้แล้ว
อยู่ที่วางเลย
โอ้ย โอ้โห เกือบไปนะครับ เอาวะ
Success.
เอ้ยเหมือนเขาจะพิมพ์อะไรสักอย่างเกี่ยวกับ Barrett นะครับคือเนี่ยครับเราสามารถสังเกตได้นะถ้าเขาพิมพ์แล้วมีคำว่า ghost ต่อท้ายชื่อเนี่ยตอนตอนที่ตายไปแล้วอะ
เอาทำไมหน้าจอพับวะเนี่ย
คือจะเป็นแชทที่เป็นผู้เล่นต่างชาตินะครับผม
เรื่อง
โอ้โหอันนี้เป็นจุดสังเกตที่ผมที่เพื่อนผมบอกมาอีกทีนะครับ
จัดไปหา ชัยชนะต้องเป็นของเรา
เฮ้ย โหจะต้องบอกเลยครับว่า เป็นเล่นไปนะ
ชัยชนะต้องเป็นของเรา
snipe ฝั่งเขาแม่นมากนะครับ โอ้โหประเด็นคือเขาเอา Barrett มาสู้กับเราด้วยนะครับ
ยาวเงียบพี่ยาวเงียบ
เอาวะ
มานะบนนะบนดักนะเมื่อกี้ก็เดินเดินมาเงียบๆอย่างนี้แหละ
นี่วันนี้ของครบครับทุกคน
เดินดัก
ของครบของครบ
ทุกตัวนะ
เฮ้ย สวย
เจ็บโดนระเบิดเจ็บโดนระเบิดเจ็บแล้ว
เฮ้ยซอยซอยครับ เออเอ้า
เอาเรียบร้อยครับส่งเกียร์ไป
สวยครับ โอ้โหระเบิด <laughs> ของเกียนเยอะจริงๆทีมเรา
ทางแก๊สทางแก๊ส
Bomb has been planted.
เสียงยาว ว่าละยาวยาวยาว
สวยครับเอาเรื่อง โหเลยนะ ฝั่งเรามัน คิดไปคิดมาฝั่งเราของเกียนเกินเยอะเกินไปปะวะ <laughs> โอ้โห จัดมาเต็มเลยนะครับทีมเรา
อารมณ์อารมณ์เพื่อนในทีมแบกเราก็จะเดินยิงเล่นอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยาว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 
ยังฝั่งนู้นเขายังไม่เอาจริงหรือเปล่า
แตก
นี่ผมมีไม้เด็ดอีกอันนะท่านผู้ชมยังยังยังไม่ได้เอางัดออกมาใช้นะ เดี๋ยวรอก่อน
ไม่มีนะยาวอ่ะ
โอ้โห สวยครับเฮ้ย
ยาวนี้ตรงตรงรถเลยอ่ะ
ประตูคู่
ตรงรถ
สวยครับ
ตายตาย
เอาแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
วางบีให้ครับผม
เขาเล่นสไนกันเราเล่นสไนกันบ้าง
Bomb has been planted.
โอ้โห ฝั่งเรามีบัตเล่นสองคนนะ โอ้ย เอาว่าเอาว่า นี่ครับบาเลตไทยแลนด์ไม่แพ้ชาติใดในโลก วันนี้มาวอช่วงกลางวันนะทุกคน เลยเจอกับผู้เล่น
ยิงปืนขู่เลยอ่ะ
ที่เป็นแขนต่างชาตินะครับ
จัดอ่ะ
เพิ่งเคยโอ้โหไม่ได้อุ้ย ไม่ได้มาวอช่วงกลางวันนี้นานมาก
เป็น อะไร
ด้วยความที่ พอรวมเซิร์ฟนะครับทุกคน อืมนี่ครับไม้เด็ด
โอ้โห
โอ้โห
เอาทุกอย่างเลยพี่ยู อยู่ยาวอยู่ยาวอยู่ยาวยาวยาวไอ้กำลังโหลดอ่ะอยู่ยาว
ไม้เด็ดงัดไม้เด็ดออกมา
ปืนพกใครมัน
เลือดเลือดเหลือสอง
ยาวยาวยาวสุดท้าย
เอาทุกอย่างเลยพี่ยู
วางนะผมวางนะ
มาเลยครับผม
วางเลยวางเลยมันอยู่บ้านเราเต็มเลยอ่ะ ใครนี่นี่
ดูหน่อย อยู่ไปได้
อือ
Bomb has been planted.
วายอยู่วายล่าง เข้าเข้ามาแล้ว
อุ๊ย โอ้โหชอบให้ตื่นเต้นใช่ไหมเนี่ย
ระเบิดเลือดเหลือสองเลือดสอง
โอ้โหเป็นเล่นไปนะครับถ้าเราไม่เอาปืนยิงเกรียนมาเนี่ยผมว่าสูสีนะ
โคตรตึงอ่ะดูดิแปดศูนย์อ่ะ
นี่นี่คือเราเอาของมาเกรียนเขานะครับ เขาเล่นกันโหดมากนะทุกคน เอาวะเมื่อกี้งัดไม้เด็ดออกไปหนึ่งหนึ่งตู้มแล้วครับ <laughs> พกบอมของเรา เนี่ยใครอยากแบบมาวอเจอกับ ผู้เล่นของต่างชาตินะครับ ต้องมาเล่นช่วงกลางวันนะ แต่นี้กลางวันมีมีแคน ของต่างชาติมาวอเพียบเลยนะครับ แต่เขาจะเล่นกับเราไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> โอ้ย
เอ อ เออ
เป็นเล่นไปนะครับ
เข้าบ้านแล้วพี่
ระเบิดเกียนฝั่งนู้น
เข้าบ้านเราแล้วพี่
ก็มีนะเนี่ย
เข้า
เฮ้ย
เขาใส่ก็ทำให้ดูแล้ววันนั้นน่ะ
บ้านเรา โอ้โห
ไอ้เหี้ยโดนระเบิดตายกันหมด
โอ้ my god ใช่ใช่เขาปามาจากกลางครับ
Mission fail.
เพียบเลย
เอาตัวเก่าไปเทียบดูเลย
Okay, let's go.
ใส่ตัวใหม่
เอาวะเอาวะเดี๋ยว ต้องใจเย็นนะครับ ด้านนี้ฝั่งรับค่อนข้างได้เปรียบนะ นี่เอาของมาเกณฑ์เขาแล้วยังต้องใจเย็นอีกนะ <laughs> อุ้ย
โอ้โห
ใต้ไหนอะ
ผมล็อกหน้าบีให้อยู่นะครับ โอ้โห
ไม่ได้นั่งไม่ต้องห่วงก็บอก
บาร์ทีมเราก็โหดเกิน
ไม่ได้ดู
เฮ้ย กล้องโดด
ว่ามันจะ
หน้าบีตัวหนึ่งนะครับ มีหน้าบีตัวหนึ่ง
ร้อน
ตาย สวย <laughs> เอาแล้ว
ผมแรกมัน
ไม่มีสัก
เอ้ย เอาเลือดปะ
ได้ได้ได้พอแล้ว เลือดเหลือสี่สิบอะ
กลุ่มผู้ของรักมันยังไม่เจอเลย
เอมันโล่กันนะเมื่อกี้
ระวังใน A นะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ก่อน
ไม่เคยพูด ก่อน
A ไม่มีอะอยู่ B มั้งตัวเนี้ย
เรื่อง
อยู่ B เฮ้ย ใน A อยู่อยู่ผมอยู่ผมใน A ครับหน้าผมเลย
เอเอเอ
อือหือทาไม่ตาย
อยู่ อยู่ตรงที่เกิดเลย
ทาไม่ตาย โอ้โห
Red team win.
โอ้ my god
เย็นเกิน
เฮ้ยผมว่านะ เดี๋ยวลองเล่นปืนธรรมดามาดีกว่า ของเกมเราก็เกิน
Okay, let's go.
เอาสไนทีทูมาเล่นแล้วครับทุกคน ฝั่งเรามีบาเลตแล้วคนหนึ่งนะ เขาบีได้นะครับ ผมเขาบีได้นะ
หลังเข้าหลังเข้า ตาย
อยู่ห้องไม้หนึ่งอยู่ห้องไม้หนึ่ง
เอาละหมดของเกียร์ครับตอนนี้
Bomb has been planted.
อยู่ห้องไม้อยู่ห้องไม้อยู่อยู่ห้องไม้อยู่ห้องไม้
ระเบิดไปแล้วปาปาระเบิดไปแล้ว ไม่โดนว่ะ
อุ้ย โอ้โห สวยครับ
สวยมาก
โห เมื่อต่อต้านไม่ได้ก็จงเข้าร่วมซะ เดี๋ยวเมื่อเข้าบาเลตมาเหมือนเดิมแล้วครับ เราก็ต้องจัดหน่อยแล้ว
Okay, let's go.
<laughs> เฮ้ย สงสัยจะยาวครับเกมนี้ ปล่อยลงไว้เล่นแล้วปืนธรรมดา
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครอ่านออกมา
แปลไม่ออกแปลไม่ออกนะ
พูดอะไรกันไม่รู้อ่านไม่ออกอะ
เป็นเป็น
ใช่ครับมันมันไม่มันไม่เป็นภาษาอังกฤษนะเอ้ย
เป็นภาษาฟิลิปปินส์ โอ้
ใน
เลดเอาเว้ย เออ
มีปลาเนี่ย
โอ้โหในเจ็บครับ ในเจ็บมาก
ปลาระเบิด
ยาวยาวอยู่ห้องยาว
สวยเอเขาได้ครับ <laughs> เฮ้ย
วางเอนะวางเอนะ
หน้าเอหน้าเอไปแล้วครับ
อยู่บันไดหน้าเอ
ตาย
กำลังงงๆเลยกำลังถือ
หน้าเอตาย
อยู่ยาวพี่อยู่ยาวยาวยาว
มีด
อยู่ยาวนะตอนเนี้ยอยู่ยาว
มันวะโอ้โห ไม่เคยเอา Barrett มา war clan เลยนานมากๆนะครับทุกคน เพราะว่าถ้าเล่นกับ clan แบบไทยไทยแลนด์ด้วยกันเนี่ยเราจะเล่นกดแข่งซะส่วนใหญ่นะครับ
มันมี รถบังอ่ะอยู่ยาว
วันนี้จัดเต็มเลยนะครับผม เปิดไอ้ไอ้กล่องเพิ่มเลือดมาด้วย
บ้านเหล็กคู่เลยเหรอ
<laughs> เฮ้ย
ห้อง
อันแน่เพิ่มเลือด
น่าจะกอขอมาครับ
<laughs> เพิ่มเลือดใช้กับ Barrett ไม่ได้นะครับผม
แต่ถ้าเล่นกับฟิลิปปินส์เขาไม่กอขอนะตรงนี้เขาไม่มีการกอขอนะเขาใส่เต็มกันเลย
<laughs> อ๋อ
มีระบงระเบิด
มันมันมีปิดหน้ากากเฉยอะ เขาเขาเขากับฟิลิปปินส์ปิดหน้ากาก
เออนะแบบ เราก็ไม่รู้กฎแข่งของเขาเป็นแบบไหนนะครับ
มันบอกออฟแมสพี่ มันบอกออฟเซต
ในเอลตัวหนึ่งครับ
ใช่ใช่ มันออฟเซตแมส
เออแต่เขาบอกให้อะไรนะให้ให้ถอดหน้ากากใช่ปะ
หน้ากาก
เหี้ยละ แล้ว ในห้อง เอ มีตัวหนึ่งอ่ะ
ความยาวนะ
ตายตายตาย
สวยครับ
ไหนวะ
เราก็ วางวางวาง
อุ้ยกลางตายครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตายตาย
เอาวะเอาวะ
เก็บมันอยู่บันไดมา
สวย
เฉยเลยนึกว่ามันนั่งมอง
<laughs> เฮ้ยสามศูนย์แล้วครับยังไวอ่ะ โหแต่วอลช่วงเช้าๆนี้หาแคนที่เป็นไทยด้วยกันยากเลยนะครับ
เหี้ยปืนยิงไม่ออก
ปกติเราจะวอลช่วงมืดๆใช่ไหม มาช่วงเช้าเจอต่างชาติอย่างเดียวเลยนะครับ
นี่อ่ะ ยิงดักไปด้วย
เอ้ยไม่ตายว่ะ
เหี้ยปืนยิงไม่ออกตายเลย ไม่รู้อะ
คนไทยคนไทยคนไทย
เฮ้ยเขาเริ่มไม่ดันแล้วนะครับเอาละ
เคยเล่นกับผมอยู่
เฮ้ยแต่มีคนนึงอ่ะ
ชื่อกำลังแบบ
สองดอกฝั่งนู้นอ่ะเขาเป็นชื่อภาษาไทยอ่ะผมงงว่า อุ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
กลางสองตัว
อะไร
โอ้หน้า L หน้า L ดันขึ้นมาแล้วนะครับ เฮ้ยระวังยาวยาวหลุดไปแล้วมั้งระวังนะอยู่ผมตัวนึง โอ้โหยิงไม่โดน อืม nice try ครับ
Mission fail. Okay, let's go.
ปล่อยให้เขาจริง
เอาแล้วเขาเอาจริงแล้ว <laughs> ยังนะผมยังไม่เคยโดนระเบิดเกียร์เลยนะครับแสดงว่า
เดินผ่านก็เจ็บบ้าบอ
ยังไม่เจอของผมเนี่ย เขามีระเบิดเกียร์อยู่นะเว้ยฝั่งนู้นนะ
ตายสองไอ้ตายสอง
อยู่
เฮ้ยหลังเอใน
บันไดห้องไม้หนึ่ง
เอ ตัวหนึ่ง
นั่นไงเอมีอีกคน
โอ้โห
อยู่ไหนอะ
โอ้โห
เนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยเขาพิมพ์อะไรมาแล้วเขาเริ่มพิมพ์อะไรมาแล้ว
ใช่ใช่สองดอกอะสองดอกคนไทยครับ
ในเอในเอมีตัวหนึ่งนะแล้วก็ตรงบันไดเออะ
มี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 
ฝั่งนู้นมีคนไทยคนหนึ่งนะ <laughs> น่าจะไปอยู่แคนด้วยกันนะครับเฮ้ยน่าสนุกอะได้ไปอยู่แคนกับต่างชาติด้วยนะครับ
ตาย
เฮ้ยเอลึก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 ซ้าย เอลึกเอลึกตัวหนึ่งครับ ตายตาย เอาไว้ บาเลตไทยแลนด์โอลี่
มันไม่เจ็บมันตายแล้วนี่หว่า
วางได้นะครับ
Bomb has been planted.
<laughs> บาเลตไทย ของจริงแล้วที่สุดแล้วผมบอกเลย
เข้าหลังเข้าหลังเอ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ผมกำลังอ้อมตายยัง
ตายครับหลังนี้ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
เดียว
โอ้โห timing อย่างดีครับวันนี้
อันนี้ของยูนี่บาเลถาวรเหรอ
<laughs> พอเล่นกับของเกียร์นี่ ใช่ครับ
อันไหนเออะ
โอ้โห
แตก
โอ้ยถอยหน่อยโอ้โห
เดี๋ยวถาม ถามสองดอกฟังดูแล้ว
เจ็บคู่เยอะ
เฮ้ย ยาวดันเออ
แต่สองตัวเหมือนกันอะ
เพราะชื่อเขาเป็นภาษาไทยอะสองดอกฝั่งนู้นน่าน่าจะคนไทยนะ
มีตัวมีตัว
หรือว่าแบบเป็นต่างชาติซื้อไอดีไทยไปเล่นงี้เหรอ
ฝั่งเราเจ็บ ไม่โดน
ข้างข้างข้างเคาน์เตอร์ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยผมผมผมมีระเบิดอยู่เรื่องนึง
ซ้ายสุดเลย นั่นน่ะ
สวย
นี่เห็นตูดมันอยู่แวบๆเลย
<laughs> ผมเปิดเลยละกัน
เข้ายัง
เอได้เอได้ครับ ผมวางให้
วางเลยวางเลยวางเลย สิบเจ็ด
เฮ้ยถ้าพลาดวันนี้นี่ เสมอ สี่สี่นะ
Bomb has been planted.
เขาเขาบอกทำไมจะทำ
หลังเอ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 
เฮ้ย
ไม่ได้พิมพ์ไม่มี
หลังเอ
เฮ้ยเอเข้า โอ้โหเกือบ เอาวะ
คือไม่มีการแบบว่า
<laughs> นี่ครับผม บาเลตไทยแลนด์
พิมพ์แบบให้คน อื่นรู้เลยว่ากำลัง
Red team win.
ของจริงจัด
ไปไหนอะ
โคตรตึง
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting.